รถถังเอบรามเนี่ยมันก็เป็นเหมือนตัวแทนสัญลักษณ์ของชาติตะวันตกตอนนี้บุกเข้ามายังรัสเซียแล้วมันก็เลยต้องมีคำสั่งอย่างเร่งด่วนที่เฉียบขาดว่า ทหารทุกนาย จะต้องไปเล่นงาน อาวุธที่มาจากตะวันตกเช่นพวกรถยานเกราะ รถถัง ทุกประเภทนะครับจะต้องไม่หลงเหลืออยู่บนแผ่นดินของรัสเซียเลยแม้แต่น้อยจะต้องจัดการให้สิ้นซาก ทำยังไงก็ได้ครับให้มันจะต้องหายจากไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับเราก็จะมีการโฟกัสไปที่2สมรภูมิใหญ่ นั่นก็คือที่เคิร์สบางทีอาจจะเรียกว่าคูดก็แล้วแต่จะอ่านกันไปครับ ดินแดนดังกล่าวเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นดินแดนแม่ของรัสเซียนะครับทหารยูเครนมีการบุกเข้าไปท่านผู้ชมหลายท่านทราบกันดี แต่ในทางตรงกันข้ามครับ ที่แคว้นโดเนต รัสเซียกลับได้มีการโหมกระพือกองกำลังต่างๆทุ่มเททรัพยากรทางทหาร ถาโถมกันเข้าไปครับที่แคว้นนี้ นั่นก็คือพุ่งเป้าไปที่เมืองโปคอฟ ท่านผู้ชมครับโปคอฟเนี่ย ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์หนึ่งที่มีความสำคัญ ก็เพราะว่ามันเป็นเหมือน junction เป็นเหมือน hub ในการขนถ่ายยุทโธปกรณ์นะครับจากแนวหลังมุ่งตรงไปยังแนวหน้า มันเลยกลายเป็นเป้าหมายที่กองทัพรัสเซีย อยากจะครอบครอง รัสเซียเขาก็มีการคาดการณ์ว่าหากมีการยึดโปคอฟได้ ทีนี้นะฮะการบุกไปยังดินแดนลึกของยูเครนเนี่ยมันจะง่ายยิ่งขึ้นครับ มันก็เลยทำให้สมรภูมิที่โปคอฟนั้นจึงได้กลายเป็นสมรภูมิเดือดขึ้นมาอย่างทันที เมื่อประมาณ 5 วันก่อนครับเรานั้นก็เคยมีการนำเสนอข่าวว่า ทหารรัสเซีย ได้มีการส่งปืนใหญ่รถถังรถยานเกราะ ก็ออกกันมาเลยครับที่โปคอฟเนี่ยห่างจากจุดใจกลางของโปคอฟเพียงแค่ 9 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นระยะทางที่มันใกล้มาก ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ กองทัพรัสเซียนั้นก็ยังคงไม่สามารถดำเนินการยึดโปคอฟได้ก็เป็นผลพวงมาจากว่า ยูเครนก็จะมีการระดมกำลังต่างๆที่มาจากแนวหลัง ขึ้นตรงมายังที่โปคอฟ มันก็เลยเป็นภาพเหตุการณ์หนึ่งครับ ที่ต้องการจะพูดถึง รถถัง M1A1 เอบราม ผู้ผลิตก็คือมาจากอเมริกา อเมริกาได้ทำการส่งมอบรถถังรุ่นนี้ให้ยูเครนจำนวนถึง 31 คัน รถถังคันนี้นะครับเรียกได้ว่าถูกระดมเข้ามาครับเพื่อต้องการมาขับไล่ผู้บุกรุกอย่างรัสเซีย รถถัง M1A1 นั้นได้ทำการลั่นกระสุนนะครับไปยังพื้นที่ตำแหน่งของทหารรัสเซีย เพื่อทำให้ทหารรัสเซียนั้นจะต้องทำการถอยร่นนะครับออกจากกันไป มันจึงได้กลายเป็นสมรภูมิเดือดนะครับที่ ยูเครนเนี่ยต้องมีการลากรถถังค่ายตะวันตกเข้ามาต่อสู้กับกองทัพรัสเซียอย่างหนักมาก แต่ว่าสถานการณ์ในการสู้รบเนี่ยนะครับก็เรียกว่า ยังไม่มีใครได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบ แต่ว่ามันเป็นการลั่นกระสุนนะครับเข้าใส่กันและกัน รัสเซียก็ยังไม่สามารถยึดโปคอฟได้ ยูเครนก็ยังคงรักษาโปคอฟเอาไว้ได้ครับ ถึงแม้ว่า ตำแหน่งของมันนั้นจะห่างไม่มาก ทีนี้เรื่องของรถถัง M1A1 เนี่ยนะฮะถูกกล่าวขานอย่างมากครับ โดยเฉพาะในช่วงต้นปีนี้ หลังที่มันปรากฏตัวรอบๆเมืองอาฟดีอิฟกาไม่นาน 3 วันผ่านไปครับ มันได้มีการถูกทำลายเป็นคันแรก และต่อจากนั้นมาก็ถูกทำลายเป็นคันที่ 2 และคันที่ 3 จนกระทั่งในช่วงเดือนเมษายน ยูเครนจึงได้มีการประเมิน รถถังรุ่นนี้ว่า ประสิทธิภาพในการรบนั้นไม่ค่อยตรงกับวัตถุประสงค์ของเขามากเท่าไหร่ เดือนเมษายนจึงได้ทำการถอนรถถังรุ่นนี้นะครับออกจากพื้นที่สนามรบทั้งหมด ทีนี้เมื่อทำการถอนไปแล้วครับ สิ่งที่มันตามมาก็คือว่าในเบื้องหลัง นั่นคือโรงงานอุตสาหกรรมภายใน ยูเครนจึงได้ทำการอัปเกรดรถถังคันนี้ขึ้นมาใหม่ โดยใช้อุตสาหกรรมภายในประเทศของตัวเอง เช่นการอัปเกรดชุดเกราะนะครับ จะไม่ยุ่งนะที่เกี่ยวกับพวกระบบควบคุมการยิงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นของอเมริกาหมด เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของมันเนี่ยนะฮะ จะต้องมีการมาปกป้องกันใหม่ครับ ก็เพราะเนื่องมาจากว่ามันเจอเรื่องของไอ้เจ้าโดรน หรือแม้แต่ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ก็ตุ้งเอาจนรถถังเนี่ยได้รับความเสียหาย อย่างง่ายดายครับ ยูเครนจึงได้มีการนำเกราะปฏิกิริยาในสมัยยุคโซเวียตครับ บางทีก็มีการอัปเกรดพัฒนาขึ้นมาเอง แล้วก็นำไปติดตั้งบนรถถังเอบราม ดูแล้วก็แปลกตาดีฮะ เอบรามติดตั้งเกราะปฏิกิริยาของโซเวียต อารมณ์ของมันนั้นคงจะไม่ได้คล้ายคลึงกับรถถัง T-72 นะฮะ แต่ถ้าดูโดยผิวเผินแล้วโอ้โหเหมือนกับ T-72 เลยครับ เกราะปฏิกิริยาแบบนี้ นี่นะฮะ มันเป็นการอัปเกรด เมื่อทำการอัปเกรดเกราะปฏิกิริยาไปแล้ว ยูเครนก็เลยต้องทำการส่งเข้าไปลุยต่อครับ ในสมรภูมิที่เมืองโปคอฟ มันก็เลยเห็นภาพว่า M1 เอบรามนั้นก็ ออกฤทธิ์ออกเดชได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่มันมีการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแล้ว น่าจะมีประสิทธิภาพในการรบมากยิ่งขึ้น รถถังรุ่นนี้นะครับก็จะถูกส่งไปประจำการที่กองพลยานยนต์ที่ 47 หรือใครบางคนเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นกองพลของนาโต้นั่นเอง กองพลตรงนี้ ถูกตั้งขึ้นมาใหม่ครับ เพื่อสามารถรองรับอาวุธต่างๆที่หลั่งไหลมาจากนาโต้ เช่นรถถังเลเพอร์ 2A4 2A6 รถถังเชลเลนเจอร์ 2 ก็ถูกส่งมาประจำการที่กองพลตรงนี้ครับ และอาจจะมีการแยกกองพันย่อยไปอีก เพื่อใช้งานไปตามพื้นที่ต่างๆ เพราะว่ามันมีหลายสมรภูมิครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดที่เราได้เห็นนะครับ รถถังเอบรามมีขนาดลำกล้องปืนใหญ่ 120 มม.ตามมาตรฐานของนาโต้มันก็สามารถใช้งานได้ดีครับ ในการที่จะไปจัดการกับฝั่งตรงข้าม นอกเหนือจากที่สมรภูมิโปคอฟยังไม่พอนะฮะ เอากันในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ยูเครนก็ได้ทำการส่งรถถังเอบรามนะครับ บุกเข้าไปยังนู่นนะฮะ ที่แคว้นเคิร์ดในฝั่งรัสเซีย แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันมีภาพรถถังเอบรามครับได้มีการถูกทำลายเป็นคันแรก แต่ว่าท่านผู้ชมครับ การที่ยูเครนนั้นมีการส่งรถถังเอบรามเนี่ย ตะลุยเข้าไปยังแผ่นดินของรัสเซียท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ มันเป็นศึกของศักดิ์ศรีนะ มันเป็นเหมือนว่ารถถังตะวันตกตอนนี้ครับได้มีการมาเหยียบพื้นที่ของรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างน้อยที่สุดนะครับ มันสร้างความฉุนเฉียวให้แก่ผู้นำกองทัพ หรือแม้แต่ผู้นำประเทศนะครับ ที่ต้องการจะบ่งบอกว่าเฮ้ยนาโต้บุกเข้ามาแล้วว่ะ รถถังเอบรามเนี่ยมันก็เป็นเหมือนตัวแทนสัญลักษณ์ของชาติตะวันตก ตอนนี้บุกเข้ามายังรัสเซียแล้ว มันก็เลยต้องมีคำสั่งอย่างเร่งด่วนที่เฉียบขาดว่า ทหารทุกนาย จะต้องไปเล่นงาน อาวุธที่มาจากตะวันตก เช่นพวกรถยานเกราะ รถถัง ทุกประเภทนะครับ จะต้องไม่หลงเหลืออยู่บนแผ่นดินของรัสเซียเลยแม้แต่น้อย จะต้องจัดการให้สิ้นซาก ทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันจะต้องหายจากไป นี่ไงฮะ ผมถึงบอกว่ามันเป็นศึกศักดิ์ศรีระหว่างทั้งสองฝ่าย การที่ยูเครนส่งไปเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะ <laughs> ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เหมือนเป็นการไปยั่วรัสเซียนะครับ ให้เกิดอารมณ์ขึ้นมานั่นเอง